เนื่องจากมีหลายๆคนนะคะถามแม่เข้ามานะคะว่าอยากจะถือยาวหรือ run trend นะคะว่าจะต้องดูยังไงบ้างณตอนนี้นะคะหมายถึงว่าตอนนี้ค่ะกราฟหลายๆตัวนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่ามันมีหลายๆตัวนะคะที่มันวิ่งมาแบบนี้เดี๋ยวแม่จะเขียนเป็นข้อความไว้ให้นะคะว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะคะตัวที่เป็นตระกูล เอ ยู ดี นะคะ อันนี้ก็คือ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะคะ เพราะแต่ละตัวมันจะวิ่งคล้ายๆกันนะคะ แต่อันนี้ก็คือจะยกตัวอย่างให้ดูแค่หนึ่งตัวนะคะอ่ะอันดับแรกนะคะ เวลาที่เราดู week นะคะ ทุกคนดูนะคะว่า week อะค่ะ มันขึ้นมาต่อเนื่องนะคะ ตลอดระยะเวลาเกือบสามเดือนแล้วนะคะ ถามว่าถ้าเราจะมาถือยาวณเวลานี้มันไม่ใช่นะคะ คือคนที่เขาได้ราคาจากด้านล่างมา มันถึงเวลาที่เขาต้อง take profit นะคะทำกำไรออกไปนะคะ เหมือนตัวที่แม่โพสต์ลงหน้าเพจนะคะ อี ยู อาร์ ซี เอช เอฟ นะคะ อันนั้นก็คือหลายๆคนก็ชน ที พี กันไปหมดแล้วนะคะ ถามว่าชน ที พี แล้วมันจะขาลงเลยไหม ยังค่ะ มันยังเป็นขาขึ้นอยู่แล้วเพิ่งจะเริ่มต้นด้วยนะคะ ทีนี้เวลาที่เราต้องการดูนะคะ ให้เราไปดู time frame ที่มันใหญ่อย่างมันอย่าง week นะคะ อย่างตัวอย่างเช่น เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะคะ มันกับ week นะคะ เพิ่งจะเริ่มต้นเทรนขาขึ้นนะคะ แต่อย่างนี้นะคะทุกคนไม่ได้หมายถึงว่าเรามาเจอตอนไหนเราจะ buy หรือซื้อขาขึ้นได้เลยนะคะ เราก็ต้องมาเจาะดูนะคะว่ามันมันส่งขึ้นอยู่ก็จริงนะคะ แล้ว week ถึงแม้ว่ามันจะส่งขึ้นอยู่ก็จริง แต่เราต้องดูนะคะว่า week อะค่ะ มันขึ้นมาถึงแนวไหนนะคะ มันขึ้นมาถึงแนวต้านระดับ week แล้วตรงนี้นะคะอ่ะทีนี้แนวต้านมีตรงไหนอีกบ้างนะคะอ่ะก็คือแนวตรงนี้นะคะ แนวตรงนี้ที่มันเคยหลุดลงมานะคะ มันก็เลยทำให้สองเส้นนี้ค่ะจะเป็นแนวต้านที่สำคัญนะคะ ทีนี้อย่างบางคนถามว่าถ้าเจอแนวต้านเรา sell ได้ไหม ได้ค่ะ แต่คุณก็ต้องเข้าใจนะคะว่าการ sell อันนี้มันจะ sell แบบยาวๆไม่ได้ เพราะเทรนใหญ่มันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แล้วทีนี้ถ้าคุณไม่ต้องการสวนเทรนล่ะ คุณต้อง action ยังไง คุณควรจะมีวิธีการยังไง เรารู้อยู่แล้วนะคะว่า month กับ week เป็นเทรนขาขึ้น ดังนั้นเวลาที่เราจะเข้าออเดอร์อลองดูนะคะ ตอนนี้ time frame day มันขึ้นมาถึงแนวต้านที่สำคัญระดับ month ระดับ week ด้วยนะคะ เวลาที่เราจะรอเข้าหน้า buy หรือเข้าที่ไม่สวนเทรนใหญ่แบบ buy เราก็ต้องรอนะคะทุกคนต้องรออะไร รอให้มันย่อลงมาถึงแนวรับอ่าแนวรับที่สำคัญคือแนวไหน ก็ต้องเป็นแนวนี้ทำไมถึงต้องเป็นแนวนี้ล่ะ ก็มันเคยรับแล้วไม่อยู่ มันหลุดลงมา พอหลุดลงมาแล้วมันมีการเด้งขึ้นมา test ตรงจุดนี้นะคะ แล้วมันเคย ย่ำอยู่ตรงนี้หลายรอบ คือลงมาแล้วก็เด้งลงมาแล้วก็เด้งลงมาแล้วก็เด้ง เลยทำให้แนวนี้ค่ะ เป็นแนวรับที่สำคัญและเป็นแนวต้านที่สำคัญด้วยในตัวเดียวกันนะคะ ดังนั้นเวลาถ้าเราจะรอ buy โดยที่ไม่สวนเทรนใหญ่แบบ week กับมัน มันต้องรอให้มีการย่อลงมาก่อนนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าเทรนใหญ่ส่งปุ๊บจะ buy ได้ทันทีทันใดนะคะ ต้องรอให้ได้นะคะ มันจะถึงเมื่อไหร่อันนี้เราไม่ทราบเหมือนกันนะคะ มันอาจจะลงมาถึงหรือไม่ถึงก็ได้ ถ้าเรากลัวว่ามันไกลไป คุณก็ต้องหาแนวรับถัดไปนะคะ อาจจะเป็นตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นตรงนี้ที่มันเคยเป็นราคาที่มันเคยกลับตัวเดิม อาจจะเป็นตรงนี้ แต่ทีนี้มันมีหลักการอย่างนี้อีกนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าลงถึงแนวรับปุ๊บให้คุณ รับทันทีนะคะ บางครั้งมันอาจจะลงมาถึงแนวรับแรก แล้วมันก็กลับตัวเลยก็ได้ หรือถ้ามันหลุดมันก็อาจจะลงมาถึงแนวรับที่สองก็ได้ ดังนั้นคุณต้องมี trading plan หรือแผนการเทรด โดยการกระจายออเดอร์หรือกระจายไม้ โดยทำ เอ็ม เอ็ม ไว้แล้วนะคะ เอ็ม เอ็ม คือยังไงอย่างเช่น คุณมีหน้าตักเท่าไหร่ แล้วคุณเคาะออกมาแล้วว่าคุณได้หลอตเท่าไหร่ คุณก็ต้องกระจายนะคะ ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเทรนใหญ่มันส่งขึ้นแบบนี้ คุณก็อาจจะต้องตั้งคำสั่ง buy ล่วงหน้าหรือ buy limit นั่นเองนะคะ อาจจะต้องตั้งสองราคาโดยการกระจายออเดอร์นะคะ เห็นไหมคะว่าการเข้าออเดอร์ตามเทรนใหญ่ ไม่ได้หมายถึงว่าเปิดคอมมาปุ๊บเคาะเข้าได้เลยนะคะ มันต้องมีการรอนะคะ รออะไร รอให้มันลดราคาในการที่เราจะเข้าหน้า buy นะคะ ดังนั้นการที่จะเข้าหน้า sell ก็จะทำแบบเดียวกันนะคะ ก็ต้องไปหาแนวต้านนะคะ แล้วรอให้มันกลับตัว ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราจะเข้าออเดอร์หน้าไหนฝั่งไหนนะคะ เราไม่สามารถเข้าออเดอร์ไม้เดียวหรือออเดอร์เดียว แล้วสามารถ run ไปได้เลยนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการกระจายไม้นะคะ แต่การกระจายไม้ยังไงก็ต้องอยู่ภายใต้ เอ็ม เอ็ม lot ของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ต้องการ รอเข้าออเดอร์เพื่อที่จะถือยาวๆนะคะ แต่ ไม่ได้ให้เข้าทันทีทันใดนะคะ ต้องรอนะคะ การถือยาวนะคะ ทุกคนจำไว้เสมอนะคะว่าเราใช้เงินน้อย แต่อาศัยเวลานะคะ มันคนละอย่างกับคนที่เขามีเงินเยอะนะคะ อันนั้นเขาใช้เวลานิดเดียวได้นะคะ คุณต้องเข้าใจนะคะว่า สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินแสนเหรียญกับ สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินพันเหรียญนะคะ มันคนละอย่างกันนะคะ ดังนั้นเราต้องเข้าใจหลักการลงทุนก่อนนะคะ